สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแกะกล่องฟิกเกอร์อีกตัวหนึ่งของซีรีส์ Fate/stay night นะครับ ตัวนี้เป็น Master Altria ถ้ามองผ่านๆนี่มันก็คือเซเบอร์นะครับ เพียงแต่ว่าเป็นเซเบอร์อีกรูปลักษณ์หนึ่ง หรือเป็นเซเบอร์อีกคลาสหนึ่งนะครับผมไม่ใช่เซเบอร์ใน Fate/stay night ที่เรารู้จักกัน แต่ว่าตัวนี้มีชื่อว่า Master Altria นะครับ เป็นของ Alter ราคามันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เยน ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว เมื่อเดือนมิถุนายนนะวันที่ สิบสอง นะครับ จากข้อมูลที่หาได้ สำหรับตัวนี้ผมก็ได้มานานแล้วนะครับผม แล้วก็คงจะเป็นตัวสุดท้ายที่ทำแกะกล่องนะครับ เพราะว่าตู้มันเต็มแล้วนะครับ เหลือที่ว่างแค่ที่เดียวนะครับ ผมตรงมุมขวาบนนะครับ ผมก็นี่เป็นลักษณะกล่องภายนอกนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นกล่องใสนะ ทำให้เห็นทุกอย่างนะครับ แทบจะเรียกว่าตั้งโชว์โดยที่ไม่ต้องแกะก็ได้นะครับผม นะครับ กล่องใสหมดทุกอย่างเลยนะครับ ทุกมุมยกเว้นด้านล่างนะ ที่มีโลโก้สินค้านะครับผม จุดที่แกะ จะแกะด้านบนหรือแกะด้านล่างอย่างเงี้ย นะครับผม ถ้ามุมบนกับมุมล่างก็เหมือนเหมือนกันแหละ น่าจะแกะมุมบนตามสูตรแล้วกัน นะครับผม มี อยู่สองจุดนะครับ อันนี้ อันนี้ ครับผม โอเค ครับออกมาแล้ว กล่องเป็นพลาสติก นะครับ ผิดกับหลายๆตัวที่เป็นกล่องกระดาษ คู่มือครับ <laughs> คู่มือก็อ้อ ถุงใส่ดาบไม้ก็แกะไม่ได้นะครับผม ตามร่องรอยก็มีพลาสเตอร์ตรงนี้กรีด นะครับ กรีดยาวไปดีกว่า โอเคครับ อืม ครับ ครับผม วางเลยครับ เดี๋ยวร่วง <laughs> โอเคครับ ฐาน เป็นฐานที่มีจุดสามจุด มีชื่อว่า Master Altria ชื่อว่า Altria นะครับ
ไม่ได้ชื่อ Altria นะครับผม
<laughs> มาดูฟิกเกอร์ดีกว่า ฟิกเกอร์ครับ โอ้แทบจะไม่มีอะไรนะครับ ปกติมีมืออย่างเดียวลอก นะครับ มือสองจุดเท่านั้นนะครับที่ลอกครับ ลักษณะฟิกเกอร์ก็ครับจุดสามจุดก็ นี่ครับ ไม่ต้องคิดมาก นะครับผม เก็บไว้ประมาณปีกว่านะครับ ห้องสภาพร้อนสีก็ยังไม่ตกนะครับผมลักษณะโดยรวมทั่วไปก็คือค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ ไม่มีสีตกไม่มีอะไรเสียนะครับผมรายละเอียดค่อนข้างดีแบบตัวนี้นะครับผม เอ่อ ที่มือก็จะสังเกตนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับผม เป็นชุดนักเรียนนะครับ ปกกะลาสีสีน้ำเงินนะครับ โดยรวมจุดนี่ครับ เห็นไหมครับผมจุดที่เท้านะ ขอซูมแป๊บหนึ่งโฟกัสได้ป่าวะ นะครับผมไม่ได้นะ ก็จะมีครับเนี่ยครับรูที่เท้านะครับ ผมก็เสียบเนี่ยครับตามจุดเลย คิดว่าน่าจะเป็นจุดอย่างนี้นะ โอ้ โอ้ โอ้ค่อนข้างแน่นนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม ส่วนมากเวลาเสียบพวกนี้วางกับพื้นเนี่ยวางรอยนี่มันลำบากนะครับ อ่า สิ่งสุดท้ายนะครับผม โอ้โห หลุดง่ายครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกออก ไม่ต้องบอกก็รู้ครับ ผมทำเพื่อที่จะให้แยกออกนะครับ เป็น เป็นรอยต่อนะครับผม ก็ สำหรับเสียบเลย ไม่ต้องคิดมากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ Master Altria นะครับผม เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผม อ่า อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับผมดูชัดๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม สำหรับเซเบอร์นะครับ จริงๆก็ไม่ใช่เซเบอร์สินะ เพียงแต่ว่าคนพากย์ก็คนเดียวกันแหละ สำหรับ Master Altria นะครับผม พยายามซูมหน้าให้มันจะชัดหน่อยนะครับ เรื่องรายละเอียดที่ก็ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับตัวนี้ เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ ที่จะแกะกล่องในช่วงนี้นะครับ ผมคงอีกนานกว่าจะได้มีการแกะกล่องนะครับ เพราะยังหาที่วางไม่ได้แล้วครับ เต็มตู้นะครับ ผมยังไงก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ นี่นะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย